กระตุกเหมือนเดิม
กระตุกไหม
ครับ
เร็วๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวแรกก่อนแรกก่อน โอเคครับเข้ามาแล้วก็แชร์ไปต่อครับผมแชร์ต่อข้อต่อเลย ข้อต่อเลยนะครับข้อต่อเลย สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมข้อต่อเลย เข้ามาพร้อมกันครับ
แรงนะ คือจะดู
คือจะให้ผมพูดกลางใช่ไหมครับถ้าผมพูดกลางผมจะติดติดขัดขัดนะครับผมเพราะว่าผมเป็นคนแหลงทองแดงก็ไม่เป็นไรนะครับผมเราคนใต้ ก็คือฟังไว้นะครับผมคนใต้แหลงทองแดงไม่เป็นไรนะฮะ <coughs> ผมจะมาบอกถึงจุดนี้เลยนะครับที่ผมมาตรงนี้ ผมไม่โอเคกับที่พี่เขามาโพสต์ถึงพ่อ นี่ฮะถึงพ่อ โพสต์ถึงพ่ออันนี้คือข้อความอ่าไม่ไม่ใช่ว่าอะไรนะ โพสต์ถึงพ่อในเรื่องที่แบบ ให้พ่อผม โพสต์แบบนี้ให้พ่อผมโดนด่าและแต่ละคนด่าแบบด่าเจ็บมาก ผมผมเชื่อเลยไม่มีใครไม่มีใครชอบหรอกให้คนอื่นด่าพ่อผมบอกเลย ไม่มีใครชอบผมบอกเลย
มีคนเข้ามายังอ่ะ
ปันหน้า
อืม
และประเด็นนี้นะผมบอกเลยนะเรื่องผมกับพี่จบไปนานแล้วครับเรื่องผมกับพี่จบไปนานแล้ว
อืม
นะครับ แล้วผมจะบอกทุกอย่างว่าทำไมมันเกิดอะไรขึ้นณตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้น จากเรื่องราวก่อนๆมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
คือลงยำมานาน
ผมเงียบมานานแล้วนะครับเงียบมานานแล้วหนึ่งปี นะครับหนึ่งปีทุกคนก็ยังบอกเลยว่าทำไมผมมาเรียกร้องตอนนี้ ผมไม่ได้เรียกร้องตังค์ไม่ได้เรียกร้องอะไรเลยถ้าคนไม่รู้จริงนะครับถ้าคนไม่รู้จริงมาบอกว่ามาบอกว่าผมมาเรียกร้องอะไรตอนนี้ผมมาฟ้องเอาตังค์อะไรตอนนี้เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังเดี๋ยววันนี้ความจริงจะมาบอกตรงนี้นะครับ สวัสดี สองพันสองร้อย สองพันสามร้อย คนด้วยนะครับเข้ามาแล้วก็ฝากกดแชร์ไปด้วยนะครับก็ได้รู้กันไปทั่วหน้านะครับว่าเรื่องราวเป็นยังไงและวันนี้ ตรงนี้ผมพูดความจริงทั้งหมดถ้าเกิดผมพูดความจริงไม่หมดพาผมไปสาบานที่ไหนก็ได้ครับผมไปหมดครับ ไอเนี้ยเรื่องพี่กับเรื่องพี่กับผมจบไปนานแล้วผมผมไม่ได้คิดถึงตรงนั้นเลยแต่ผมผมโคตรเจ็บใจที่เอาพ่อผมมาโพสต์แล้วให้คนอื่นมาด่าครับ สวัสดี สามพัน คนด้วยนะครับผม เริ่มตั้งแต่ตอนแรกนะครับเดี๋ยวขอเล่าใหม่จากเมื่อกี้นะครับก็ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าผมไป featuring เพลงเพลงหนึ่งนะครับผมและ ไป featuring วันแรกที่ผมไปนะครับวันแรก คือก่อนก่อนหน้านี้คือพี่เขาให้ผมไป featuring กับพี่เขาแล้วแต่ผมไม่ไปประมาณสองรอบ พอมารอบที่สามก็ไปออกรายการเดียวกันนะครับไปออกรายการเดียวกันก็รู้จักกันมากขึ้นก็ได้ไป ถือว่าผมก็โอเคถือว่าพี่น้องกันก็ร่วมกัน ร่วมทำงานกันนะครับก็ตัดสินใจไปร่วมงานกัน มันกระตุกไหมครับเกกระตุกไหม
อะไรวะ
ปิดยังเลย วันแรกนะครับวันแรกที่ผมไป อัดร้องนะครับอัดเสียงนะครับผมไปอัดเสียง พี่เขาให้ผมมาหนึ่งหมื่นบาทที่ทุกคนเห็นนะครับเดี๋ยวผมให้ดูเลยหลักฐานมีนะฮะคืออันนี้คือหลักฐานที่พี่เขาโอนมานะฮะ
อืม
<coughs> หลักฐานทั้งหมดพี่เขาโอนมา พี่เขาพี่เขาแคปมาหมดแล้วแต่ว่ายังมีบางอย่างที่พี่เขาไม่ได้แคปมานะครับ อันนี้สองหมื่น สองหมื่นอีกอีกอีกหมื่นหนึ่งไปไหนไม่รู้ครับอีกหมื่นหนึ่งทุกคนเห็นแล้วใช่ไหมครับสวัสดีสี่พันคนด้วยนะครับ หนึ่งหมื่นนะครับทุกคนเห็นอยู่นะครับในเพจเขาหนึ่งหมื่นบาทตอนนั้นอัดเสียงร้องนะครับอัดเสียงร้องพี่เขาไม่ได้ให้ค่าตัวผมไม่ได้บอกว่าเป็นค่าตัวที่จ้างขาด มันมีอะไรมากกว่านั้นครับเดี๋ยวผมบอก มันเกิดจากนี่ฮะหนึ่งหมื่นบาทนี่พี่เขาบอกว่า วันนั้นผมอัดเสียงเสร็จแล้วกลับบ้านพี่ก็โทรมา ฮัลโหลน้อง นี่หนึ่งหมื่นบาทพี่โอนไปให้จ่ายค่าขนมค่าน้ำมันรถนะ นี่คือคำที่พี่เขาบอกผมก็เข้าใจแบบนั้นแต่ผมไม่ได้เข้าใจว่าพี่เขาโอนมาให้ค่าตัวจ้างขาดแบบนั้นนะครับอันนี้ผมมาชี้แจงตั้งแต่ครั้งก่อนแต่ว่าเรื่องพี่กับผมจบไปแล้วนะครับอันนี้มาชี้แจงครั้งก่อนที่คนยังไม่เข้าใจนะครับอธิบายให้รู้ว่ามันเป็นมายังไงนะครับผม หนึ่งหมื่นบาทนะครับหนึ่งหมื่นบาทก็หลังจากหนึ่งบาทหนึ่งหมื่นบาท <coughs> เนี่ยบอกเล่นตึงติดกัน หลังจากหนึ่งหมื่นบาทนะครับหลังจากนั้น ค่าขนมที่พี่เขาบอกใช่ไหมฮะ แล้วก็มาเจอกันอีกวันที่สถานที่หนึ่งที่พัทลุงนะครับพัทลุงบ้านเกิดนะไม่ใช่บ้านเกิดบ้านที่ผมอยู่นะครับ บ้านที่ผมอยู่เองก็ เรื่องนี้นะครับเรื่องนี้ แม่แล้วก็ผมแล้วก็ พี่เขารู้ดีที่สุดนะครับรู้ดีที่สุดว่าพูดอะไรกันนะครับ ก็เป็นสถานที่หนึ่งที่พัทลุงนะครับได้ตกลงกันนะครับ พี่เขาคุยกับแม่นี้พี่คุยกับแม่นะครับว่า จะให้พูดภาษาใต้หรือภาษากลางดี พี่ก็บอกว่า เนี่ยพี่อ่ะจะไม่เอาเปรียบน้องนะครับเพราะว่าพี่เคยโดนเอาเปรียบมาก่อนนะครับ พี่จะดูแลค่าใช้จ่ายทุกอย่าง ทุกอย่างเลยนะครับจะไม่เอาเปรียบน้องค่าดูแลทุกอย่าง คือตอนนั้น แม่ก็บอกว่าพี่โอนมาหนึ่งหมื่นมันมากเกินไปไหมก็สำหรับเรามันมากนะครับหนึ่งหมื่นเพราะว่าเราไปอัดโดยที่ ยังร้องเพลงไม่เสร็จเลยยังไม่ทำงานของเขาเสร็จเลย นะครับ ก็ตอนนั้นก็แม่ก็บอกไปว่ามันเยอะเกินไปไหมพี่ก็บอกว่าไม่เป็นไรอันนี้ให้น้องกินขนม เดี๋ยววันไปถ่ายมีค่อยว่ากันอีกทีเดี๋ยวจะดูแลค่าใช้จ่ายอะไรนะครับ พอหลังจากนั้น หลังจากนั้นก็ โอเคครับพอหลังจากนั้นเราไปถ่าย เอ็ม วี นะครับเราไปถ่าย เอ็ม วี ถ่าย เอ็ม วี นี่พี่เขาสั่งมาเลยก็ผมก็เอาพี่ที่พี่เขาสั่งนะฮะ สั่งเสื้อผ้า ไอ้ที่ผมใส่ครับในเลิกคุยครับ เสื้อสีดำกางเกงสีดำ เสื้อเหลือง ทั้งหมดนั้น หกพัน บาท ไปซื้อที่แม็กข้องแทนะครับข้องแทซื้อมาอันนี้คือไม่ได้ลาไปไปถึงนั้นก็คือผมควัก ตังที่พี่เขาให้มาหนึ่งหมื่นบาทนั้นเอามาซื้อเสื้อผ้า แล้วก็ค่าใช้จ่ายค่าที่พักค่ากินทุกอย่างนะครับดูแล ดูแลจริงๆครับ ดูแลตัวเอง ผมดูแลตัวเองนะครับ หนึ่งหมื่นบาทนั้นดูแลตัวเอง ผมบอกเลย หนึ่งหมื่นบาทนั้นบอกเลยนะครับขาดทุนสองพัน ซึ่งอันนี้ก็คือไม่ได้อะไรมากแต่ว่าขาดทุนสองพันนั้นก็คือเราว่า เราช่วยๆไปก่อนเราช่วยๆกันไปก่อนนะครับผมขาดทุนไปสองพัน หมื่นสอง โดนไปวันนั้นวันที่ถ่าย วี นะครับ หมื่นสอง ก็ช่วยๆกันไปก่อนเพราะว่า ก่อนหน้านั้น อ๋อ ประเด็นนี้เลย ที่ แบบประเด็นที่เป็นหนักมากไอ้ที่เจ็ดสิบ สามสิบ ผมบอกเลยนะ เจ็ดสิบ สามสิบตรงนี้พี่เขาพูดจริง พี่เขาพูดจริงๆนะครับ วันที่พูดเจ็ดสิบ สามสิบนี้พี่เขาพูดที่ลานนาจังหวัดพัทลุง ไปคุยกับแม่ผม บอกว่าเนี่ยจะแบ่งค่า YouTube น้องนะเจ็ดสิบ สามสิบอันนี้คือเราคุยกันก่อนนะครับคุยกันก่อนที่จะทำเพลงก่อนที่จะเอ่อก่อนที่จะทำเพลงนะครับก่อนที่ มันอัดเสียงเขาเสร็จแล้ว แล้วก็รอที่จะไปถ่าย เอ็ม วี นะครับแล้วก็ตอนนั้นผมบอกแล้วด้วยว่าผมไปกับพี่ติ๊กนะครับไปกับพี่ติ๊กชิโร่ ผมไปกับพี่ติ๊กชิโร่คือพ่อติ๊ก ตอนนี้สัญญาใจครับสัญญาใจกับพ่อติ๊กอยู่ตอนนี้นะครับอยู่กันแบบพ่อลูกนะครับคนที่บอกว่าผมไปเซ็นสัญญากับพ่อติ๊กพ่อติ๊กปิดกั้นนี้ไม่ใช่นะครับผม ก็ อ่ะมัวไม่แล้วอะไรอย่างทีนี้ ไปเหลืองชุดต่อเอา ขาดทุน สองพัน นะครับไอ้ที่
ที่ที่ละประเด็นที่ละประเด็น
ที่ละประเด็นก่อนนะตอนนี้มัน
ไม่ต้องตื่นเต้นเฮ้ย
ผม มันไล่ประเด็นเกินไล่ประเด็นไล่ประเด็นจริงๆเอาจากที่สามสิบก่อนก็ได้มา
อืมที่ละประเด็น
เจ็ดสิบ สามสิบนี้พี่เขาพูดจริงๆนะครับพูดไอ้ที่ลานนาเมื่อกี้ที่ผมบอกนะครับพูดที่ลานนา ก็คือตกลงกันเสร็จแล้วเจ็ดสิบ สามสิบนะครับผมให้ใจพี่เข้าไปผมให้ใจพี่เข้าไป โดยไม่เขียนอะไรเลยไม่เขียนเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับไม่เขียน เป็นลายลักษณ์อักษรใช้ใจนะครับใจแลกใจนะครับผมใจแลกใจ หลังจากนั้นก็ตกลงกันเสร็จแล้วนะครับหลังเพลงอ่าอันนี้ทำเสร็จก็ตกลงกันเสร็จแล้วก่อนที่เพลงจะเสร็จนะครับ แล้วทีนี้ เมื่อกี้คุยเรื่องไอ้ขาดทุนไป สองพัน และ หนึ่งหมื่น นั่นนะ แล้วก็ พอทำเสร็จนะครับ เพลงลง อันนี้เอาวันเพลงลงเลยนะครับเพลงลงไป หนึ่งวันหรือสองวันนะครับติดชาร์ตอันดับหนึ่ง ไปหลายล้านแล้วไปหลายล้านแล้วตอนนั้นผมก็ยังไม่อะไรมาก ก็ ดีใจไปด้วยก็มีมีมีแชทอะไรหมดเลยเดี๋ยวผมแคปผมแคปอะไรอะ เดี๋ยวผมแคปให้ดูนะครับผมแคปให้ดูว่าเป็นยังไงนะครับก็ พอเพลงดังนะครับหลังจากนั้น เพลงไปยอดวิวประมาณ ประมาณไปเป็นสิบล้านอะเกินสิบล้านเกินสิบล้านจริงๆผมโทรไปหาพี่เขา พี่เจนนี่ โอ้เพลงไปลุยแล้วนะผมว่าเพลงนี้ถึงร้อยล้านแน่นอน แสดงความดีใจแสดงความดีใจกับเขาว่าเออนะเพลงนี้มันไปแล้วเราก็ดีใจด้วยเราได้ร่วมงานเราก็ได้ดังไปด้วยกันนะครับก็ พอหลังเพลงพอผมคุยเสร็จว่าเออเพลงนี้มันไปดีแล้วนะไปหนึ่งร้อยล้าน และวันนั้นคำที่ผมได้ยินจากพี่เขารู้ไหมว่าอะไร เขาบอกว่า เฮ้ เขาบอกว่าเพลงนี้ไม่ใช่ของผมเพลงนี้เป็นเพลงของลิลลี่ อันนี้ผมก็ไม่ได้อะไรมากนะครับผมก็รู้ว่าเป็นเพลงของลิลลี่ที่ผมมา featuring แต่ คำสัญญาที่พี่เขาให้มา <coughs> ที่พี่เขาให้มาก่อนก่อนนั้นก่อนหน้านั้นที่พี่เขาพูดมา ทำไมพี่กลับคำ ทำไมพี่กลับคำวันที่พี่พูดมาทำไมมันมันเป็นแบบนี้วันที่เพลงเพลงไปแบบไปเยอะมาก
บอกว่า
ไปเยอะแล้วแล้วมาบอกว่าเพลงนี้ไม่ใช่ของเราอันนี้ผมไม่ได้อะไรเลยครับ ไอ้ที่คุยกันว่าสามสิบเจ็ดสิบครับผมบอกเลย เกือบหนึ่งหมื่นคนแล้วสวัสดีด้วยนะครับผมก็เข้ามาก็ฟังกันไปนะครับฟังกันไปวันนี้ความจริงทั้งหมดนะครับความจริงทั้งหมดที่เด็กคนนี้นะครับน้องเก้านะครับอายุสิบเจ็ดนะครับผมอายุสิบเจ็ด ตอนที่ผมเมื่อคืนผมไม่ได้นอนเลยนะครับเมื่อคืนผมไม่ได้นอนเลย อายุสิบเจ็ดผมเก็บเรื่องนี้มาปีกว่าแล้วครับผมเก็บเรื่องนี้มาปีกว่าแล้วแล้วมันจบไปนานแล้วแต่ประเด็นคือ ไอเนี้ยประเด็นประเด็นมันเพิ่งมาเกิด
อืม
และที่ผมเจ็บใจมากที่สุดคือมาให้พ่อผมโดนด่านะครับ ผมเจ็บใจมาก
วันนี้คือไม่ได้
วันนี้คือไม่ได้มาอะไรแก้ข่าวหรืออะไรนะครับเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังไปทีละอย่างทีละอย่าง
อืม ไม่เรียบร้อย
หลังจากพี่ก็บอกว่าอันนี้ไม่ใช่เพลงผมผมก็ไม่เป็นไร ผมไม่ได้อะไรเลยนะครับผมก็โอเคเพลงพี่สิทธิเขาก็แล้วแต่ไม่เป็นไร ผมเลยตัดสินใจบอกว่าพี่ครับ ผมขอ เพลงเกมเน็ต
เล่นไม่ดีครับ
ไม่ใช่ ชาร์จแบตอยู่บ้านไม่รู้
นัดไม่ดีดีอยู่นะห้องเรียน
แป๊บนึงครับ พอหลังจากนั้นนะครับผมบอกว่าพี่ครับผมขอเพลงเลิกคุยทั้งอำเภอนี้ไปทำเป็นเวอร์ชั่นชายได้ไหม เพื่อที่จะเอาไปอัพช่อง YouTube ของตัวเองนะครับก็ยังไงฮะพอผมขอไปปุ๊บ พี่บอกว่าไม่ได้ ผมงงเลย ไม่ได้แต่ว่าก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเป็นสิทธิของพี่เขาสิทธิของพี่เขานะครับ และก่อนที่สัญญานั้นก็คือพี่เขายังไม่มีค่ายไม่มีอะไร นะครับต่างคนต่างแลกใจกันนะครับ
เอาเรื่องเกี่ยวเป็นเอาเนื้อเอาที่เขาโพสต์อะมาเล่นทีละประเด็นเอามานี่มาปีร้านให้ฟัง
อืม เดี๋ยว อันนี้อ๋ออันนี้ก่อนอันนี้
ไม่น้องน้องใจเย็นก่อนไม่ต้องสั้นไม่ต้องสั้นไม่ต้องสั้น
เดี๋ยว ประเด็นนี้เดี๋ยวประเด็นที่พี่โพสต์เดี๋ยวผมจะบอกหมดนะครับอันนี้ผมผมบอก ก่อนหน้านี้หมดผมบอกก่อนหน้านี้หมดเลยว่ามันเกิดอะไรที่ผม เป็นแบบนี้และเขากับผมต้องเป็นแบบนี้นะครับ
ใจเย็นก่อน อ่ะมา
เดี๋ยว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 
มาประเด็นนี้
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรนะ
อืม ได้ทีละประเด็น
อดีตเขาไอ้นูก็เพลงเหลือคุยเวอร์ชันชายก็ไม่ให้ นะครับก็เวอร์ชันชายก็ไม่ให้ก็ไม่ปลื้อ
อันนี้ก็คือที่ตรงเขา
พอหลังจากนั้นชายชายอันนี้ก็เป็นซิทธิ์ของผีนะครับผมรู้แต่ว่า
ใช่เออ อันนี้คือเราไปเล่นเป็นประเด็นได้
พอหลังจากนั้นพอหลังจากนั้นนะครับเราก็ ความสัมพันธ์เราก็เริ่ม